ที่เห็นอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยจะเป็นวัตถุดิบที่ดูสีสันสวยงามนะครับ แล้วก็ข้างหน้าผมนี่คือปลาซุกินะฮะเป็นปลา เนื้อแน่นนะฮะนำมาจากจังหวัดกระบี่ภาคใต้ของบ้านเรานะเป็นปลาทะเลนะฮะหนึ่งตัวเนี่ยมันมีน้ำหนักอยู่ที่ หกจุดสี่ กิโลนะ หกจุดสี่ กิโล ก็ได้เป็น fillet มาเป็นอย่างเงี้ยครับสองชิ้นใหญ่นะฮะหนึ่งชิ้นแรกนะผมจัดการหั่นนะฮะไปเป็นตัวของเนื้อนะฮะมีเนื้อนะฮะมีเนื้อเอามาหั่นเป็น fillet นะครับแล้วก็มีส่วนที่เป็นตัวของส่วนท้องนะครับก็จะมีไขมันเยอะหน่อยนะฮะเวลาเคี้ยวมันจะดึบดับดึบดับดีมากเลยนะฮะแล้วก็มันมีส่วนส่วนหัวหัวก็คือนี่ฮะหัวอันนี้ไม่ใช่หัวพญานาคนะครับอันนี้หัวปลานะหัวปลาปลาทะเลแต่ว่ามาอยู่ในมือผมผมเป็นคนจังหวัดบึงกาฬอินโดจีนนะฮะฉะนั้นผมต้องทำเมนูที่เกี่ยวกับเวียดนามหน่อยนะครับเมนูต้มส้มปลาเวียดนามนะฮะก็คือใช้ปลาซุกินะฮะ วัตถุดิบนอกจากปลาแล้วนะครับมีอะไรบ้างก็มีส่วนผสมที่มีต้มส้มก็มีรสเปรี้ยวก็จากเปรี้ยวจากมะเขือเทศเนี่ยฮะมะเขือเทศจากไร่ภูเชียงดาวเทพสถิตชัยภูมินะครับแล้วก็มีสับปะรดนะครับมีกระเจี๊ยบเขียวนะครับกระเจี๊ยบเขียวที่คนญี่ปุ่นชอบแล้วก็ความเปรี้ยวมาจากตัวของมะขามเปียกนะครับแล้วก็มีความเปรี้ยวนะเปรี้ยวอมหวานจากมะเขือเทศแล้วก็มีความเผ็ดมาจาก พริกนะฮะมาจากพริกแล้วก็เติมรสชาติด้วยความเค็มจากน้ำปลานะฮะที่ขาดไม่ได้สำหรับอาหารเวียดนามก็คือหอมเจียวนี่เขาเรียกว่าผักขะแยงนะฮะ ผัดน้ำมันใส่กับตัวของมะเขือเทศนะฮะ แล้วก็โอเคแล้วก็มะเขือเทศลงไปครับ ใส่หัวปลาลงไปก่อน ครับใส่เนื้อของปลา ซูกินะฮะลงไปเนี่ย เปรี้ยวอมหวานจากสับปะรดนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้คือต้มส้มเวียดนามคือกระเจี๊ยบนะกระเจี๊ยบนะครับกระเจี๊ยบผมผ่าครึ่งนะใส่ลงไปเลย ความเปรี้ยวจากมะเขือเทศเสร็จแล้วผมได้มะเขือเทศที่ หวานนะฮะหวานมากเลยนะครับจากภูพร้อมดาวเทพสถิตชัยภูมินะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เมื่อกี้มีการเติมเปรี้ยวมาจากตัวของสับปะรดแล้วมันยังไม่พอครับ ต้องเปรี้ยวมาจากน้ำมะขามเปียกนะครับ แถมหน่อย ผมใช้น้ำซุปสำเร็จรูปนะครับซึ่งเราอาจจะต้องเติมรสชาติตามชอบได้นะครับมีอะไรบ้างนะครับน้ำตาลนะฮะน้ำตาลนะครับน้ำตาล มันไม่ต้องเยอะนะครับเมื่อกี้มันมีความหวานจากสับปะรดอยู่แล้วครับน้ำตาลนิดหน่อย นะครับเสร็จแล้วก็จะเป็นความเค็มจากน้ำปลานะครับ น้ำปลา โอเค ที่สำคัญคืออะไรเอ่ย นี่ครับน้ำมันพริกเผาครับน้ำมันพริกเผา แล้วก็ลองคนดูฮะคนดู โอ้โหอัดแน่นมากเลยครับ ต้องมีหอมเจียวครับหอมเจียวอาหารเวียดนามขาดไม่ได้ต้องหอมเจียวครับ